Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาชมกันต่อนะครับเรื่องของเหตุการณ์ฮะในวันที่ 10 ก็คือในวันนี้ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการทางทหารระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เริ่มต้นขึ้นมานะครับทีนี้เรื่องของสถานการณ์ที่เราได้รับมาเนี่ยมันก็มีด้วยกันทั้งสิ้นฮะ2โซนฮะโซนแรกเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ปราสาทตาควาย เนิน 350 นะครับเพราะอยู่ใกล้เคียงกัน อีกพื้นที่หนึ่งท่านผู้ชมครับก็จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วฮะโดยเฉพาะที่อำเภอโคกสูงนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยก็มีการปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินขับไล่ฮะทีนี้รายงานดังกล่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นที่มาจากทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชาฮะโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมได้มีการรายงานว่า ไทยนั้นได้มีการส่งเครื่องบินแบบ F-16 นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 6:25 น.แล้วก็มีการเข้าไปหย่อนไข่ในพื้นที่หมู่บ้านเปยจันนะฮะซึ่งหมู่บ้านเปยจันเนี่ยก็จะอยู่ใน บันเตียเมนเชย ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์แรกครับที่เครื่องบินแบบ F-16 นั้นมีการเข้าไปหย่อนนะฮะหมู่บ้านเปยจัน แล้วก็พื้นที่บ้านโชคชัยนะของในฝ่ายกัมพูชา แล้วก็อีกภาพหนึ่งท่านผู้ชมครับก็เป็นการปรากฏภาพที่มาจากสื่อผู้จัดการออนไลน์โฟโต้นะครับจากคุณสันติเตเปีย ก็ได้มีการโพสต์เรื่องของปฏิบัติการฮะที่เกิดขึ้นในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาค่ำคืน ก็ถือว่ามันมีความตึงเครียดกันครับระหว่างทั้งสองฝ่าย ก็จะเห็นเรื่องของแนววิถีกระสุนนะฮะที่พุ่งตรงไปยังฝ่ายของกัมพูชา แล้วก็อีกภาพหนึ่งท่านผู้ชมครับก็จะเป็นภาพเครื่องบินแบบ F5 มันก็เลยเอ๊ะไอ้ที่เอ๊ะก็บอกเอ๊ะสงสัย F5 มีการบินเข้าไปหย่อนไข่แล้วหรือไรฮะเพราะว่าตลอด2วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มันมีการพูดถึงนะฮะเครื่องบิน F5 มีการบุกเข้าไปยังสมรภูมินะฮะ ชายแดนไทยและกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ากองทัพเนี่ยก็ไม่เคยมีการออกมายืนยันว่า มีการใช้เครื่องบินแบบ F5 นะฮะมีการเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ดังกล่าวหรือกระแสข่าวที่บอกว่าตอนนี้เครื่องบินแบบ FA50TS นะฮะที่มาจากฝ่ายไทยเนี่ยบินเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่ากองทัพก็ไม่เคยมีการรายงานออกมาแต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับอย่างที่กล่าวว่าโซเชียลมีเดียไทยเนี่ยกำลังรายงานว่า F5 รีวิวนะครับแล้วก็ FA50 รีวิว แต่เราก็มองว่ากองทัพไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องมีการรายงานเครื่องบินแบบ F5 หรือแม้แต่ FA50 ในช่วงเวลานี้ครับเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติการของเครื่องบินทั้ง2รุ่นนี้เนื่องจากว่าเครื่องบินทั้ง2รุ่นเนี่ยเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติการนะครับมันจะบินต่ำกว่าเครื่องบินแบบ F-16 เพราะว่า F ของเราเนี่ยบินสูงมาก มันบินสูงกว่าพวกระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะฮะรุ่นประทับบ่าที่มาจากฝ่ายเขมรนะฮะเพราะว่าเขมรเนี่ยมันก็มีอาวุธชนิดนี้จำนวนมากซึ่งมันก็เป็นภัยคุกคามโดยตรงนะต่อเครื่องบินที่มันบินต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องบิน F50TS หรือว่าจะเป็น AT6 Wolverine ก็ตามแต่ฮะ ก็ยังไม่ขอสรุปได้ว่าไทยได้มีการนำไปใช้แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับที่มีการถูกพูดถึงกันมากครับทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาก็คือเรื่องของการใช้ อากาศยานไร้คนขับนะฮะเป็นแบบพิฆาตนั่นหมายความว่าฝ่ายเขมรเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มที่จะคิดถึงโดรนพิฆาตนั่นก็คือรุ่นวิงหลุง2ฮะที่มาจากจีน เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยยังไม่มีความสามารถครับที่จะทำการจัดหาเครื่องบินขับไล่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ครับ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มีแนวคิดว่าควรจะต้องมีการเข้าไปจัดหาเรื่องของโดรนพิฆาตก่อน ที่มันมีความสามารถฮะติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ที่มาสามารถทำลายพวกรถยานเกราะที่เกิดขึ้นจากฝ่ายไทยได้หรือจะมีการเข้ามาหย่อนนะฮะเรื่องของไข่ที่มีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ก็ได้ ฝ่ายไทยเองก็คิดเหมือนกันท่านผู้ชมครับฝ่ายไทยเองเนี่ยก็บอกว่า เราเนี่ยก็น่าจะมีการจัดซื้อนะฮะโดรนพิฆาตเหมือนกันอาจจะเป็น MQ-9 Reaper มีราคาแพงหน่อยหรือจะเป็นโดรนที่มาจากฝั่งของอิสราเอลก็ได้ฮะที่มีความสามารถในการติดตั้งพวกขีปนาวุธอากาศสู่พื้นที่ไปเล่นงานฮะพวกรถยานเกราะเบายกตัวอย่างนะฮะ แท่นปล่อยจรวด BM21 หรือจะเป็น Type 90B ที่มาจากฝ่ายกัมพูชาเพราะฉะนั้น โดรนเหล่านี้มันบินสูงฮะแล้วก็เวลาปฏิบัติการเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถที่จะไปไล่ล่าเป้าหมายในแนวลึกในฝ่ายกัมพูชาได้โดยเฉพาะบินลึกเข้าไปในพื้นที่ประมาณสัก 20 ถึง 40 กิโลเมตรนะเพื่อทำการไปล่าเป้าฮะจรวด BM21 ที่มันมีการหลบเข้ามาและความสามารถของไทยเนี่ยสามารถรู้ที่ตั้งได้แต่ว่าการตอบโต้เนี่ยบางทีก็ยังคงเป็นอุปสรรคขัดขวางเหมือนกันในแง่ที่เราจะบอกว่าส่งเครื่องบินแบบ F-16 นะไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่มีการเข้าไปหย่อนไข่ที่มีระบบนำวิถีเช่น GBU-12 เป็นต้นหรืออาจจะมีการพูดถึงนะฮะขีปนาวุธ AGM-65 เมอร์เบริกก็ตามแต่ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็นำมาเป็นกระแสข่าวสวัสดีครับ